บางวันอยากจะบอกคุณผู้ชมกับแฟนรายการว่านี่คือดุนยาปัญหามันมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคุณผู้ชมถ้าเราไปมัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่เราเจอแล้วเราผิดหวังเนี่ยสถานการณ์ในภาวะจิตใจของเรามันจะดาวลงเรื่อยๆแล้วทุกคนที่ดาวลงเรื่อยๆแล้วไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งเอาไว้คนคนนั้นจะกลายเป็นโรคซึมเศร้ามันทำให้เราไม่สามารถถอนตัวออกจากความรู้สึกนั้นได้ คุณผู้ชมต้องรู้ว่าการทดสอบของอัลลอฮ์ไม่ได้ความยากจนอย่างเดียวการทดสอบของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์บอกในกุรอานนะว่าอัลลอฮ์จะทดสอบบ่าวด้วยความยากจนและความร่ำรวยความทุกข์และความสุขสบายดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับคนที่เขาไม่ได้มองเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยเป็นที่ตั้งของเป้าหมายแห่งความสุขแต่เขามองกับสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำเขาขัดเกลาตัวเองผมนี่นะอัลลอฮ์เมตตาให้ผมหยุดในสิ่งที่ฮารอมได้อย่างใดอย่างหนึ่งหยุดไปได้เรื่อยๆหยุดได้ทีนึงก็ดีใจโอ้อัลฮัมดุลิลละเวลาที่อยู่ในภาวะที่เกิดความยากลำบากแต่ใจยังรู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละพอล้มตัวลงนอนอัลลอฮ์เมตตาวันนี้เราได้นอนบนที่นอนที่นุ่มๆนะในขณะที่ฝนตกหนักพายุมาอัลฮัมดุลิลละเรามีบ้านที่จะหลบแดดหลบฝนแม้กระทั่งในช่วงเวลาหนึ่งผมอยู่ในห้องเช่าเล็กๆก็ตามอัลฮัมดุลิลละยังมีคนที่เขาต้องไปนอนริมทางไปหลบตามใต้สะพานเป็นคนไร้บ้านเป็นแสนคนอัลฮัมดุลิลละที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นอัลฮัมดุลิลละไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหัวใจได้ผูกพันแล้วก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดจนมันลืมไอ้ปัญหาที่เจอคุณผู้ชมมันมีแต่ความรู้สึกมีความสุขแล้วก็มองว่าดุนยาก็ดุนยาบางวันอยากจะบอกคุณผู้ชมกับแฟนรายการว่านี่คือดุนยาปัญหามันมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคุณผู้ชมถ้าเราไปมัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่เราเจอแล้วเราผิดหวังเนี่ยสถานการณ์ในภาวะจิตใจของเรามันจะดาวลงเรื่อยๆแล้วทุกคนที่ดาวลงเรื่อยๆแล้วไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งเอาไว้คนคนนั้นจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าผมศึกษาข้อมูลจากโรคซึมเศร้ามาแล้วนะครับเป็นเคมีในร่างกายจริงๆมันมาจากสิ่งที่เจอแล้วเราอยู่กับภาวะนั้นมากๆมากๆมันจะมีเคมีบางอย่างมันหลั่งออกมามันทำให้เราไม่สามารถถอนตัวออกจากความรู้สึกนั้นได้ซึ่งบางคนในช่วงที่อีหม่านเข้มแข็งเขาก็จะรู้สึกว่าเขาโอเคนะเหมือนเขาหายแล้วแต่พอวันนึงเจอการทดสอบหนักๆเข้าไม่สามารถมองเห็นของขวัญที่อัลลอฮ์ให้มากับสิ่งนั้นได้เช่นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปโฟกัสที่ร่างกายที่มันแย่ลงแต่กลับลืมมองว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงกำลังอภัยโทษให้กับเราอยู่อย่ามองแค่จุดจุดเดียวบนผ้าสีขาวอัลลอฮ์ให้ความงดงามเหมือนผ้าสีขาวเหมือนท้องฟ้าชีวิตมีความสวยงามในมิติอื่นๆอีกมากต้องดึงใจออกมาแล้วกลับมาขอบคุณต่ออัลลอฮ์เพราะคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เท่านั้นชีวิตถึงจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอัลลอฮ์บอกว่าใครที่ขอบคุณเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยจะเพิ่มให้กับเขาใครที่ไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ผู้นั้นคือผู้ที่เนรคุณกลับมามองอัลลอฮ์และมองความสวยงามและรีบขอบคุณพระองค์แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันอินชาอัลลอฮ์